สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หน่อยนะครับ วันนี้วิลเลียมฮิลนะครับบ่อนพนันนะครับ ถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับ เขาออกเรทอัตราต่อรองมาแล้วนะครับ ทีมที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อมาถึงนะครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เต็งหนึ่งครับ เอกฉันท์ครับ เอเต็งหนึ่งนี่คือบราซิลนะครับ เต็งสองนะครับ เขาให้ไปที่ฝรั่งเศสนะครับ เต็งสามเป็นทีมชาติอังกฤษนะครับ ส่วนเต็งสี่กับเต็งห้าเนี่ยก็คือ เรทมันเท่ากันก็เลยเป็นเต็งสี่ร่วมนะครับ ก็คือ เมสซี่นะครับอาร์เจนตินากับโรนัลโดโปรตุเกสครับ อัตราต่อรองมันเท่ากันก็เลยเป็นที่สี่ร่วมไปเลยแล้วกันเนาะ ส่วนที่หกครับเด้งมาเป็นฮอลแลนด์เลยครับฮอลแลนด์เต็งหกแล้วก็เต็งเจ็ดนะครับเต็งเจ็ดก็เป็นโมร็อกโกทีมล้มยักษ์นะครับเต็งแปดก็เป็นโครเอเชียนะครับไม่แน่นะอาจจะชิงกันเองก็ได้นะโมร็อกโกโครเอเชียนะลุ้นเอานะอัปเดตข่าวฟุตบอลโลกหน่อยนะครับล่าสุดวิลเลียมฮิลครับบ่อนพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับเขาได้เปิดอัตราต่อรองนะครับว่าที่ดาวซันโวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาแล้วนะครับโดยที่อันดับหนึ่งนะครับ เอ็มบัปเป้ครับอันดับสองริชาริสันนะครับอันดับสามเมสซี่นะครับอันดับสี่ลามอสนะครับลามอสของโปรตุเกสนะครับแล้วก็อันดับห้าชิลูครับอันดับหกกักโปกักโปนี่อยู่ฮอลแลนด์นะครับแล้วก็อันดับเจ็ดซาก้านะครับอันดับแปดแรดฟอร์ดนะครับก็ไปลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะเป็นดาวซันโวนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับสถานการณ์ปัจจุบันคือเอ็มบัปเป้ยิงไปห้าลูกนะครับที่เหลือครับ ลามอสกักโปซาก้าแรดฟอร์ดริชาริสันแมสซี่ชิลูโมราต้าวาเลเซียยิงสามลูกเท่ากันหมดเลยนะครับอ่ะโอเคไปลุ้นกันดาวซันโวนะครับ
เพื่อนๆนะครับสามารถสนับสนุนแล้วก็ support ค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดนะครับเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับนี่ถ้าเป็นคำอธิบายของ YouTube Short จะอยู่ตรงนี้นะครับสามจุดนะเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็จะมีนะครับคำว่าคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับแล้วก็จะเจอลิงก์ Affiliate นะครับที่ผมไปขอแจมกับเขานะครับถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็จะได้ค่าขนมจากเพื่อนๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวลองป้ายยาสัก หนึ่ง สอง สาม อย่างแล้วกันนะครับเริ่มกันที่อันบนนะครับก็จะเป็นคูปองนะครับ Shopee นะครับคูปอง Lazada นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเก็บคูปองแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าราคาพิเศษได้เลยนะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะครับถ้าเป็น Lazada นะครับลองกดเข้าไปนี่ครับก็จะเด้งมาหน้าของ Lazada เลยนะเพื่อนๆสามารถเก็บคูปองแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีโปร สิบสอง สิบสอง นะครับให้เราได้สั่งกันแล้วก็โปรสิ้นเดือนนะครับมีตลอดนะครับทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับลิงก์ต่อไปนะครับก็จะเป็นลิงก์ของ Shopee นะครับถ้าเป็น Shopee เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับเป็นโค้ดส่วนลดแล้วกันเนาะเขาก็จะเด้งมาหน้าโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆเก็บคูปองนะครับเพื่อนๆก็เก็บคูปองเลยนะครับแล้วพอถึงเทศกาลนะครับอย่างเช่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หรือว่าปลายเดือนเนี่ยสามารถกดเข้าไปซื้อสินค้าได้เลยนะครับเขาจะมีโปรส่วนลดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีหมวดของอสังหานะครับ อสังหาเนี่ยสามารถรีไฟแนนซ์ได้นะครับของเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็มีสินเชื่อด้วยนะครับของเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็หมวดบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็ป้ายยามากนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะซื้อสินค้าแล้วอยากจะผ่อนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ บัตรพวกนี้สามารถรองรับได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวขออนุญาตป้ายยาสักชิ้นสองชิ้นนะครับ ก็จะเป็นของกรุงศรีครับ อ่า กรุงศรีแพลทินัมตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนะครับ อันนี้เป็นของกรุงศรีนะครับ ตอนนี้แถมกระเป๋านะ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อย นะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับ กดเข้ามาดูได้เลย ตอนนี้ก็มีชิงนะครับ ลุ้นรางวัล เอ็ม จี อี พี นะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านรายละเอียดแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ส่งเรื่องนะครับ กดสมัครนะครับ ส่งเรื่องไปให้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ปรึกษาได้เลยครับว่าเรานะครับอยากจะได้บัตรเครดิตแนวไหนนะครับ ผ่อนของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ หรือว่าเอาไปผ่อนมือถือนะครับ หรือว่าไปเติมน้ำมันนะ บอกเขาไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะแนะนำบัตรที่เหมาะสมกับเราให้นะครับ เครือกรุงศรีมีหลายใบอยู่นะครับ นอกจาก เอ่อ สองหมวดใหญ่ๆนะครับ หมวดบัตรเครดิตก็จะมีหมวดอุปกรณ์กีฬานะครับ มีแบรนด์ Adidas แล้วก็ Mizuno ของแท้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งได้เลย หมวดสินค้า ไอ ที นะครับ พวกโทรศัพท์มือถือนะครับ ใครอยากจะซื้อยินดีเลยนะครับ มีทั้ง เอ่อ นี่ครับ Studio เซเว่น หรือว่า ที จี Phone ก็มีนะครับ Lenovo Banana มาเกือบหมดเลยนะครับ มาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดประกันรถยนต์นะครับ ใครอยากจะ เอ่อ ซื้อนะครับ ประกันรถยนต์หรือว่าสินเชื่อรถยนต์ก็มีรองรับนะครับ แล้วก็หมวดหนังสือนะครับ สั่งซื้อหนังสือออนไลน์นะครับ ผ่าน บี ทู เอส ออนไลน์นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ด ออนไลน์ได้เลยนะครับ จากลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใครอยาก support เชิญเลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดี บ๊ายบายนะครับ